การออกสตาร์ทนะครับซึ่งอ่านะฮะเราก็จะจัดเป็นคันนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบไม่มีการถอยด้วยจำกัดพื้นที่ในการ จอดรถบน track นะครับสตาร์ทตรงนั้นเลยนะครับดังนั้นไม่มีการถอยด้วย
มีท่านผู้ชมเขาแซวผมมา
ชาติชาย
บอสมาทุกคนเกิดแล้วกันเอ๊ะ
ไม่ใช่บอสมาไก่เกิดเหรอ
เขาทิ้งไปแล้วไก่สารแดงมาอยู่นี่นะครับผู้จัดการทีมแข่งนะครับมากับกิติพัฒน์เขื่อนคำน้องไอเดีย
นี่เป็นเป็นผู้สร้างกิตภัทรเขื่อนคำเปล่า
บอสมาทุกคนเกิดเปลี่ยนใหม่ละเปลี่ยนใหม่ละน้อย
ขอบคุณนะครับต้องขอบคุณรถจักรยานยนต์
กันนะ
Honda นะครับพร้อมทั้ง พี ที ที Lubricant ยางรถจักรยานยนต์ ไอ อาร์ ซี นะครับพร้อมกับโช้คอัพ วาย เอส เอส เครื่องดื่มสิงห์นะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับในเกณฑ์การแข่งขันนะครับก็ต้องขอบคุณทั้งในส่วนของกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติและการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับทั้งขอบคุณในส่วนของสบคนะครับที่ทำให้เราได้ชมการแข่งขันทางการถ่ายทอดสดและการ live stream ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันในวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีอีกไม่นานเราจะมีเฟสหกนะครับหลังจากที่เราคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะมีแล้วนะเฟสหกเนี่ยใช่ไหม
ครับครับ
แต่ว่าเราก็รอหวังว่าจะมีเนาะอ้าว
ขอบคุณนะฮะกล้องกล้องมาจับอยู่นะเราก็เลย กำลังสลึมสลืออยู่เลยนะฮะ <laughs> นี่คือบรรยากาศนะครับขอบคุณนะครับกล้องของจานเอ็มขอบคุณนะครับรถ แมคโครซานี่ด้วยนะฮะที่ให้การสนับสนุนนะครับซานี่นะอยากจะได้แมคโครก็นึกถึงซานี่นะฮะ
ซานี่เป็นรถแบ็คโฮ
ฮะ
อ่ะบิ๊กบอสบ้านบิ๊กบอสจะขุดไหม
ไม่ขุดนะยังไม่ขุดยังไม่ถึงเวลาขุดถ้าถึงเวลาขุดจะใช้รถแมคโครซานี่
ขุดบ้านทั้งหลังเลยนะ
ไม่ สุดยอดของเงินรางวัลนะครับแล้วก็สุดยอดของนักแข่งความมันระเบิดขึ้นแล้วครับเดือด เดือดแน่นอนนะครับจับตาดูครับหมายเลขสิบเจ็ดเขาเรียกว่าเครื่องร้อนช้าวันนี้ร้อนช้าหรือไม่แล้วมาดูมังกรนครสวรรค์นะครับเจ้ากั๊กปียนัทเกิดสิรินะครับว่าจะร้อนแรงหรือเปล่านะครับวันนี้กองเชียร์มากันเยอะทีเดียวนะครับ เอฟ ซี มากันเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นหมายเลขสิบนะฮะจากกิจสุขศรีไพศาลนี่ก็โอ้โห อภิชัยรุ่งเจริญพัฒกรปริยะวงศกรนะครับ เจ้ารูปหล่อจากจังหวัดจันทบุรีวันนี้ร้อนแรงหรือไม่ดู ดูเอาละครับป้ายบอกเวลา รอสักครู่รอสักครู่แล้วก็วันนี้นะครับสำหรับท่านที่นักแข่งที่ใช้โช้ค วาย เอส เข้าอันดับที่หนึ่งจะมีเงินรางวัลเบิ้ลให้ด้วยนะครับเบิ้ลให้ด้วย ห้าวินาทีแล้วนะครับป้ายบอกนะครับห้าวินาทีเอาละครับห้าสี่สามสองหนึ่งมาแล้ว
ออกมาแล้วใครจะเป็น holeshot ครับหมายเลขสามเข้าวงในได้ก่อนหรือเปล่า
มาแล้วครับยี่สิบสองหมายเลขสามยี่สิบสองหมายเลขสามครับ
แล้วก็เป็นไปครับ อ้าวหมายเลขสิบครับหมายเลขสิบหมายเลขสิบครับ
มาแล้วครับจากกิตตุศรีไพศาลครับขึ้นมาครับตามมาด้วยพัฒกรปิยะวงศกร
จากฮอนด้าอุปเวศนะครับฮอนด้าอุปเวศ
อ่า เดี๋ยวดูครับสนาม เจ้าแสงจะร้อนแรงหรือเปล่า
เอาชัยยันลมพันมาที่สองแล้วนะครับตอนนี้จากจันทบุรีนะครับมาตำแหน่งที่สองที่สามเป็นโอชิที่สี่วัฒนกัลยาที่ห้าเต้ยสุพรรณชัยโดนโอ้โหโดนอภิชัยลูกเจริญเสียบเต้ยขึ้นมานะครับเต้ยเสียบเต้ยเสียบ โอ้โหเต้ยโดนเสียบแล้วก็โดนเสียบคืนนะครับแล้วก็ไล่วัฒนกัลยาโอ้โหวัฒนกัลยาเนี่ย ไม่ยอมรุ่นน้องเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำให้ต้องเสียตำแหน่งไปหรือเปล่าครับ
หมายเลขสี่นะครับมังกรนครสวรรค์นั้นอยู่อันดับต้นๆเช่นกันนะครับ โบช็อปแพทดอกห้าดาวแมคคานิกดาบทุนแก่งโซภา วี ไอ พี ร้อยรูปนครสวรรค์ฟาสกินเนอร์
และนักบิดเลดดากอนนะครับสำหรับแสงกิตราจำรูจารีนี่ยังไม่ขึ้นมาหัวแถวนะครับรู้สึกว่าเขาจะเป็นดาวเดือนด้วยนะ
ไม่เป็นไรครับความเครื่องเขาร้อนช้าอยู่แล้วเดี๋ยวเขาไล่เก็บครับสำหรับเจ้าแสงกิตราจำรูนจารีตตอนนี้เรามาดูครับจากกิตสุขศรีไพศาลหมายเลขสิบขึ้นมานำจากจังหวัดอยุธยาสามหนึ่งหนึ่งครับชัยยันลมพันธ์และหมายเลขหนึ่งสามสองสุวัฒนชัยพับเครือ
เอาละครับ
หมายเลขสาม
ที่แปดนะครับจะเป็นของแสงในตำแหน่งที่แปดที่เก้าพรเทพที่สิบหนูนานะครับหนูนาพาโชคกิจประกรณ์รุ่งเรืองลีลาการขับขี่ของแสงนะครับวันนี้ถึงแม้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุกับชัยยันแต่ว่าชัยยันนี่ไม่ธรรมดานะฮะความแข็งแกร่งของชัยยันโรมพันธ์นะครับนอกจากจะเป็นนักแข่งแล้วนะครับยังมีระเบียบวินัยในการฝึกซ้อมอย่างดีนะครับและเคารพในกติกาการตัดสินของคณะกรรมการทุกอย่างนะครับยังคงเป็นเบนเทนครับจากกิจสุขศรีไพศาลนะครับอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนำมายาวในขณะนี้ตามด้วยเต้ยสุภาชัยผักเกลือตำแหน่งที่สองชัยยันลมพันธ์ตำแหน่งที่สามโอชินะครับตำแหน่งที่สี่อภิอภิชัยโดนตัดหน้าปิยนัทเกิดศิริครับตำแหน่งที่ห้า เอาละครับตำแหน่งนะครับ ยังคงที่อยู่นะครับ หมายเลขสิบครับจากกิจสุขศรีไพศาลเต้ยสุภาชัยผักเกลือที่สองชัยยันที่สามโอชิที่สี่
เอาละครับตอนนี้นะครับเจ้ากักมังกรนครสวรรค์ขึ้นมาอยู่อันดับที่ห้าแล้วโออิชินะครับจะหนีได้หรือเปล่าโออิชิจะหมดหรือเปล่านะครับสนามนี้เรามาดูพละกำลังของเจ้าโออิชิพัศกรปริยะวงศกรนะครับจากจันทบุรีเทพบุตรรูปหล่อจากจันทบุรีครับ
เอาละเราจะเห็นนะครับว่าตอนนี้จากกิจสุขศรีไพศาลเมื่อชิงออกมาได้ก่อนนี่ยาวมาเลยทีเดียวนะฮะโดยมีเจ้าเต้ยสุภาชัยผักเครือจาก Honda เอส Motor นะครับ เอ พี Honda เอส Motor Racing ตามด้วยชัยยามโรมพันธ์นะครับตำแหน่งที่สามปิยนัทเกิดสิริโอ้ยปิยนัทเกิดสิริล้มลงครับทำให้โอชิเอากลับคืนนะครับแล้วก็อภิชัยลูกเจริญวัฒนกัลยา แสงกฤษดาจำรูนจารีตครับเสียตำแหน่งให้กับเขาทั้งหมดเลยนะฮะ เอาละครับปิยนัทเกิดสิริครับหลังจากล้มลงไปนะครับ เอาตำแหน่งเปลี่ยนนะครับตอนนี้ปิยณัฐเกิดสิริหล่นมาประมาณที่เจ็ดนะครับที่แปดนะครับตำแหน่งที่แปดสำหรับปิยณัฐเกิดสิริ
แสงกิตราจำเล่จาเล่นะครับไล่เก็บแล้วนะครับเริ่มไล่เก็บแล้วครับหมายเลขสิบเจ็ดนะครับมาเจ้าแสงกิตราจำรูจาเล่จากมหาวิทยาลัยราชภัฏ หมู่บ้านจอมบึงนะครับ
มาแล้วครับตอนนี้ตำแหน่งที่หนึ่งที่สองครับตอนนี้เต้สุภาชัยบักเครืออ้าวโดนไปเรียบร้อยขึ้นมาแล้วครับเต้สุภาชัยบักเครือ เบนเทนนะครับจากกีตุงศรีไพศาลนะครับไม่ยอมครับยอมไม่ยอม เรามาดูกันตรงนี้ครับวงในครับจากกีตุงศรีไพศาล อ้าวเดินเต้แซงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห อันนี้จากกีตุงศรีไพศาลไม่ยอมครับตามติดเข้ามาครับไล่เข้ามาเหมือนเดิมลีลาการขับขี่ของเต้ยสุภาชัยบักเครือนี่มีพัฒนาการขึ้นมาเยอะนะก็ในส่วนของความแข็งแกร่งนะครับก็เป็นขวัญใจชาวสวนจังหวัดจันทบุรีนะครับสนามวังแซมนี่เขาซ้อมอยู่ประจำเลยครับพร้อมกับชัยยันโรพันธ์ก็แอบซ้อมกันอยู่บริเวณนั้นตลอดนะครับ โอ้โหเป็นขวัญใจของจันทบุรีจริงๆสำหรับเต้ยสุภาชัยฝักเครือแล้วก็นำยาวมาเลยทีเดียวครับ ตามด้วยจักรีสุขศรีไพศาลในตำแหน่งที่สองชัยยันลมพันธ์ตำแหน่งที่สามตำแหน่งที่สี่โอชิตำแหน่งที่ห้าพิชัยรุ่งเจริญนะครับตำแหน่งที่หกปิยณัฐเกิดสิริตำแหน่งที่เจ็ดนะครับเป็นของแสงกฤษดาจำรูนตาลีที่แปดวัฒนะที่เก้าพรเทพที่สิบกิตประกรณ์รุ่งเรืองครับจากโดมสวัสดิ์แคท โอ้ตำแหน่งนะครับ โอ้ทุกคนนะครับและนี่คือการแข่งขันนะครับการแข่งขันเก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยในสนามที่สามสนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
วันนี้กองเชียร์ เอฟ ซี ของหมายเลขสิบเจ็ดนะครับสอบถามมาว่าวันนี้แสงทำไมไม่เดือดเหลือเกินนะครับทำไมไม่เดือดเนื่องจากว่าในช่วงซ้อมนะครับเกิดอุบัติเหตุมีอาการบาดเจ็บติดตัวเล็กน้อยแต่ก็ยังไล่อยู่นะครับยังไล่อยู่ตอนนี้ขึ้นมานำครับหมายเลขหนึ่งสามสองนะครับสุวัฒน์ชัยสุวัฒนชัยผักเครือนะครับเจ้าเต้ยนะครับ เอ พี Honda พี ที Lubricant ดี ดี วาย เอส เดิร์ทช็อป เอส Motor จันทบุรีครับ
แม่เป็นโอกาสที่ดีของเต้ยสุภาชัยฝักเครือนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าตอนนี้แซงนะครับหลังจากที่ ไล่มาอยู่ตอนนี้นะครับสำหรับเต้ยตำแหน่งที่หนึ่งตามด้วยที่สองนะครับ จักริดสุขศรีไพศาลที่สามชัยยันที่สี่โออิชิที่ห้าอภิชัยที่หกกักปิยนัทที่เจ็ดแสงที่แปดวัฒนะที่เก้าพรเทพและที่สิบนะครับยังคงเป็นหนูนาพาโชคนะครับกิจกรรุ่งเรืองเช่นเคยจากโดมสว่านแคทยังคงยาวมาเลยทีเดียวครับสำหรับเต้ยสุภาชัยฝักเครือหมายเลขหนึ่งสามสองค่อนข้างห่างมาแล้วนะครับค่อนข้างห่างมาแล้ว สำหรับเต้ยสุภาชัยฝักเครือครับ หนึ่งสามสองครับ จากเอพีด้าเอสมอเตอร์เลสซิ่งนะครับ พี ที ที ลูปแคน โอ้ยล้มลงไปอีกครั้งหนึ่งครับอภิชัยลุ่งจะลุ่งจะเลินนะครับเข้าวงในล้มทำให้แซงขึ้นมาเลยนะครับ อภิชัยรุ่งเจริญล้มลงไปนะครับ
อภิชัยรุ่งเจริญนั้นสไลด์ลื่นลงไปนะครับตอนนี้ทำให้เจ้ากั๊กปีนัทเกิดสิรินั้นขึ้นมาอยู่อันดับที่ห้าแล้วนะครับ มังกรลาดยาวจากนครสวรรค์นะครับห้าดาวแมคคานิกดาบทุนแก่งโซภา วี ไอ พี ร้อยรูปนครสวรรค์นะครับ เอาละสิเอาละสิตอนนี้สีแดงขึ้นมาสุภัทรชัยสุภัทรชัยผักเครือเจ้าเต้นะครับอันดับที่หนึ่งอันดับสองเป็นของจักริสุขศรีไพศาลอันดับสามนะครับชัยยันลมพันธ์อันดับสี่นะครับโออิชิพัฒกรปริยาวงศ์ธรอันดับห้าอันดับห้า ปียนัทเกิดสิริอันดับหกเจ้าแสงกฤษดาจำนวนจารีตแสงเริ่มจะแรงแล้วกฤษดาจำนวนจารีตเริ่มจะไล่เจ้ากักเริ่มจะไล่แล้วนะครับอันดับที่หกนะครับ
เอาละครับตอนนี้กลับกลายเป็นความร้อนแรงอยู่ที่เจ้ากั๊กปิยณัฐเกิดสิรินะครับปิยณัฐเกิดสิริวันนี้นะครับก็ขับขี่ในรถของยามาฮ่าฮังโดโมดิฟายน้ำระดับบนซานี่ไทยยนต์ช้างฟาร์มตอนนี้ต้องบอกว่าฟอร์มของแซงนะครับยังไม่ร้อนแรงนะครับแต่ว่าการแข่งขันนั้นอีกยาวนานเราต้องมาลุ้นนะครับว่าแซงจะสามารถไล่ขึ้นมาได้หรือเปล่า อยู่ในตำแหน่งที่หกแล้วครับแซงอยู่ตำแหน่งที่หกแล้ว
เอาละครับ แสงอยู่อันดับที่หกวัฒนะอยู่อันดับที่เจ็ดนะหมายเลขยี่สิบสองนะครับเจ้านะ
อ่า อ้าว กักปิยณัฐเกิดสิริแซงโอชิขึ้นมาแล้ว แซงโอชิขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ขึ้นมาเป็นตำแหน่งที่สี่แล้วครับ เอาละแซงมาแล้วแซง
เอาละครับเจ้ากั๊ก อยู่อันดับที่สี่แล้ว
โอ้โหเจ้าแซง
เจ้ากั๊กปีนักกฤษฎิอยู่ขึ้นที่สี่แสงอยู่อันดับที่ห้าพัฒกรปริยาวงศ์ธรยกคันเร่งซะก่อนแม่น่าเสียดาย
เอาแล้วครับตอนนี้แซงเครื่องเริ่มร้อนแล้ว
เริ่มจะร้อนแล้วครับมังกรจากจังหวัดราชบุรีมังกรเมืองโอ่งครับเจ้าแสงนะครับ
ฉายานักบิด Red Dragon Red Dragon
เลดดากอนนะครับมาเอาแล้วครับ
สำหรับแซงนะครับตอนนี้ต้อง
แสงเริ่มจะร้อนแรงขึ้นมา
สำหรับกองเชียร์ยามาฮ่าต้องมาเชียร์ครับตอนนี้สำหรับหมายเลขสิบปิยณัฐเกิดสิริพยายามที่จะหนีแซงครับผู้ปรับตรงนี้ครับหมายเลขสี่กับหมายเลขสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวกล้องเราจะจับอยู่ที่หมายเลขสี่กับหมายเลข ตอนนี้ปิยณัฐเกิดสิริครับเอาละครับแซงไล่ติดมาแล้วเรามาดูความสดของทั้งคู่นะครับ เอาละครับตอนนี้โอ้โหจะเห็นว่าปิยณัฐเกิดสิริตีวงนอกออกไปแต่แซงไม่ยอมครับ
วัฒนะจะโดนหรือเปล่าว่าแสงก็เริ่มจะแรงเอ้ยไม่ใช่ชัยยันลมพันธ์นะครับชัยยันลมพันธ์
กล้องของเราจับอยู่ที่ปิยณัฐเกิดสิริหมายเลขสี่ครับโดดเต็มที่ขี่เต็มที่ทางโมดิฟายโมดิฟายเต็มที่ดูแลเต็มที่สำหรับกั๊กปิยณัฐเกิดสิริมวยถูกคู่แล้วครับตอนนี้กับแสงกฤษดาจำรุจารีตมวยถูกคู่กันเลยทีเดียวเอาละครับแสงก็พยายามไล่ขึ้นมาครับโอ้โหความร้อนแรงของแสงตอนนี้ก็ดุเดือดครับสำหรับเลดดากอนนะครับกับนักบิดมังกร มังกรนครสวรรค์อีกคนหนึ่งครับ เอาละครับหมายเลขสิบเจ็ดที่เห็นอยู่นะครับ อันนี้ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับยังก็เป็นของเต้ยพระใจบักเขือที่สองจากกิจสุขศรีไพศาลที่สามใจลมพันธ์ที่สี่ปิยนัทที่ห้าแสงครับ ตำแหน่งที่สี่ห้าแล้วก็แซงเข้าวงในไปเรียบร้อยแซงเข้าไปแล้วแล้วก็ไม่ยอมครับปิยนัทเกิดสิริ ไม่ยอมครับปิยนัทไม่ยอมปิยนัทไม่ยอมครับกักไม่ยอมโดดไกลด้วยนะครับ
เรามาดูอันดับสามอันดับสี่อันดับห้านะครับมันเหลือเกินนะครับเจ้ากั๊กเจ้ากั๊กปีนัทเกิดสเลโดนกิตนาจำนวนจะเลขเจ้าแสงไล่ดูนะคู่นี้มันครับอ่าเกิดอุบัติเหตุไปคันหนึ่งแล้วไม่ทราบว่าเป็นหมายเลขอะไรนะครับไม่เป็นไรครับมาดูกันต่อครับ
แต่ตอนนี้ตำแหน่งที่สี่ที่ห้ามีความหมายกับแซงมากนะครับเพราะว่าถ้ามาเจอตัวแข็งตัวนี้ของยามาฮ่าสิงห์หังโมดิฟาย โอ้โหยามาฮ่าหังโมดิฟายน้ำและดมบนซานี่ไทยยนต์ช้างฟาร์มเดกว่าจะขึ้นกระดูกชิ้นนี้ขึ้นไปได้นี่ลำบากแล้วครับ
เวลาผ่านไปแล้วสิบนาทีเวลาผ่านไปแล้วสิบนาทีครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหเหลืออีกครึ่งทาง
เหลือครึ่งทางเอาเถอะนะผมดูแล้วชัยยันลมพันเริ่มจะหดเหี่ยวลงมานะครับเริ่มจะแผ่วลงมา เอาละครับเจ้ากั๊กปีนักเกิดเซเลนะครับโบดอกเพชรดอกห้าดาวแม่คณิกดาบตูนแก่งโสภาวีพีร้อยลูกนครสวรรค์ส่วนเจ้ากั๊กปีนะไอ้ขอไปครับเจ้าแสงกำลังไล่อยู่นะครับ
เอาละครับปีนัทเกิดสิริตีคู่ชัยยันขึ้นมาแล้วตีคู่ขึ้นมาโดดสามด้วยนะโดดไหมไม่โดดนะแล้วก็ขึ้นชัยยันลมพันมาแล้วนะครับแต่ตอนนี้แสงถอยลงไปเล็กน้อยแสงถอยลงไปเล็กน้อยครับปีนัทเกิดสิริขึ้นมาตำแหน่งที่สามแล้ว
ตอนนี้เจ้ากั๊กปีนัทเกิดเซขึ้นมาอยู่อันดับที่สามชัยยันลมพันธ์อยู่อันดับที่สี่แสงอยู่อันดับที่ห้าโอ้ยที่อยู่อันดับที่หกครับพัฒกรปาริยะวงศกรนะครับ
และตำแหน่งที่เจ็ดเป็นของนัทนกัลยานะครับแล้วก็ตำแหน่งที่แปดนะครับเป็นของพรเทพแย้มศรีบัวตำแหน่งที่เก้าเป็นของหนูนาพาโชคตำแหน่งที่สิบอภิชัยรุ่งเจริญครับ โอ้โหเกมการแข่งขันนี่พลิกเลยนะครับในตำแหน่งที่สี่ที่ห้าตอนนี้เรามาลุ้นนะครับว่า ส่วนหมายเลขสี่นะครับ สีน้ำเงินคันเดียวในสนามเท่านั้นนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าปีนัทเกิดสิริไม่ยอมนะครับ ในส่วนของนักแข่งนั้นก็ยามาฮ่าบาดเจ็บไปสองคนนะครับพุทธินัทสินทรัพย์แล้วก็ ในส่วนของเบนประสิทธิ์ฮาวเกนนะครับได้รับการผ่าตัดด้วยนะครับเอาละครับตอนนี้ปีนัทเกิดสิริครับ มาแล้วครับแสงติด
เรามาดูอันดับที่หนึ่งที่สองไม่แน่แล้วนะครับคุณพรเทพเอาละครับเจ้าเต้ยสุภัทรชัยฝักเครือจะหนีเป็นแข่งได้หรือเปล่าครับจากกิจสุขศรีไพศาลจากอยุธยาสีเดียวกันด้วยฮอนด้าทั้งคู่เอาละครับฮอนด้าทั้งคู่ครับคุณพรเทพ
แสงมาแล้ว ศักดิ์ศรีมันค้ำคออยู่นะ
อ่าต้องถาม
ต้องบอกว่าศักดิ์ศรีของรุ่นพี่อย่างจักริดสุขศรีไพศาลค้ำคอไม่ยอมเต้ยฮะ
ใช่ครับน้องเต้ยนั้นถือว่ารุ่นน้องนะครับแต่การแข่งขันนั้นไม่เขาเรียกเงินรางวัลไม่เข้าใครออกใครนะครับ
อ่าโอ้ที่หนึ่งทั้งสองหมื่นกว่านะเงินรางวัลรวมทั้งหมดนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันบาทนะครับสองหมื่นห้าพันกับตำแหน่งที่หนึ่งนะครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ จากการกีฬาประเทศไทยด้วยนะครับตอนนี้เต้ยยังอยู่หน้านะครับจักริดสุขศรีไพศาลที่สามมาแล้วครับปิยณัฐเกิดสิริติดเข้ามาแล้วที่สี่ชัยยันยังอยู่หน้า แสงนะครับที่สี่ยังอยู่หน้าแสง สี่ยังอยู่หน้าแสงครับแล้วก็โดนแสง อ้าวมีการกักกันด้วยนะครับสองคันยังเหมือนเดิมครับ สำหรับชัยยันลมพันธ์กับแสงกฤษดาจำรูจารีต จะยอมไหมครับชัยยันในที่สุดก็ขึ้นไปได้จนได้นะครับสำหรับแสงกฤษดาจำรูจารีต นะครับแสงก็ขึ้นไปจนได้ครับ ตำแหน่งที่หนึ่งยังเป็นของเต้ยนะครับ
เรามาดูคู่ของแสงคู่ของแสงกับโออิชินะครับตอนนี้ไล่ตำแหน่งกันอยู่ด้วย โอ้โหเอาละครับ
ใครๆเขาบอกว่าเชียร์มวยรองเรามาดูครับว่ามวยรองอย่างหมายเลขสี่ปีนัทเกิดสิริตอนนี้ขยับขึ้นมาแล้วนะครับในตำแหน่งที่สามแล้วก็เริ่มติด จักรีสุขศรีไพศาลมาแล้วนะครับเริ่มติดจักรีสุขศรีไพศาลมาแล้วสำหรับปีนัทเกิดสิริในขณะที่เต้ยสุภาชัยฝักเครือนะครับความเร็วคงที่ไม่มีเร็วกว่านี้แล้วนะครับสำหรับเต้ยหนึ่งสามสองในจอที่เห็นอยู่นะครับชาวจันทบุรีก็คงเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับ ผู้ใหญ่หมาทัพนครนะครับแล้วก็ในส่วนของมองเอนะฮะก็คงจะเชียร์กันอยู่ตอนนี้โอ้โหปิยณัฐมาเต็มที่เลยนะ มาแล้วครับติดเข้ามาแล้วตำแหน่งที่หนึ่งครับหนึ่งสามสองครับ ที่สองหมายเลขสิบครับและที่สามติดมาแล้วครับตอนนี้ปิยณัฐเกิดสิริติดมาแล้ว เอาแล้วครับเริ่มมาแล้วโอ้โห ของเชียร์ชุดใหญ่ตรงนี้นะครับต้องร้องเรียกและมังกรนครสวรรค์ปิยณัฐเกิดสิริครับขยับเข้ามาแล้วครับจากยามาฮ่า ทางโมดิฟายยาน้ำรัตพลสานีไทยยนต์ช้างฟาร์มนครสวรรค์ครับ ติดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับ หนึ่งสามสองยังคงเป็นผู้นำครับเต้ยสุภัทรชัย เอาละครับเราจะเห็นนะครับในภาพทางตกจะเห็นว่า ปิยณัฐเกิดสิริครับ ติดเข้ามาแล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้นครับแต่ว่าความสุขุมเย็นของปิยณัฐเกิดสิริ
เรามาดูครับเบนเทนนะครับจะหนีเจ้าฟักปีนักเกษตรได้หรือเปล่าติดเข้ามาติดเข้ามารถสไลด์มานิดเดียวครับหนึ่งสองสามนี่ไล่ติดเข้ามาเหลือเวลายังมีเวลาครับยังมีเวลาครับ หนึ่งสามสองสุวัฒน์ชัยผักเครืออันดับสองเป็นของ จากเกตุศรีไพศาลอันดับสาม เจ้ากักปีนักเกษตรไล่อยู่ครับหนึ่งสองสามครับ
ในจอ การแข่งขันผ่านไปแล้วสิบห้านาทีนะครับเราจะเห็นว่าความมานะของปิยณัฐเกิดสิริและความตั้งใจสูงนะครับสำหรับปิยณัฐจะไม่ยอมนะครับติดเข้ามาแล้วครับและก็ตีวงนอกออกไปเพื่อส่งให้รถเร็วที่สุดนะครับแต่การส่งรถได้เร็วนี่อาจจะตีวงกว้างออกไปนะครับในเรื่องของ racing line นะครับเป็นเรื่องของ racing line เอาละครับยังหลังของจักริดสุขศรีไพศาลอยู่ไม่เป็นไรครับตอนนี้นบจักริดสุขศรีไพศาลก็พยายามคุมนะคุมเกมให้อยู่ในมือครับ และนี่คือการแข่งขันของการแข่งขัน เอ็ม เอ็กซ์ เอ สองร้อยห้าสิบ นะครับที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
ตอนนี้แสงรถมีปัญหาครับมาหารถเลื่อนครับ
อ่ะ โอ้
แสงเลื่อนไปแล้วครับ
แสงรถลื่นเสียหลักออกไปโอชิกลับขึ้นมานะครับตำแหน่งที่สี่ที่ห้าเป็นของโอชิครั้งหนึ่งครับ และโอชิก็ไม่ยอมด้วยนะครับโอชิไม่ยอมครับ ในตำแหน่งที่ห้าแล้วแสงก็เอาคืนครับ แสงเอาคืนแล้วก็เข้าวงในไปครับเรามาดูตำแหน่งที่หนึ่งที่สองสามกันอีกครั้งหนึ่งครับ ตำแหน่งที่หนึ่งสองสามตอนนี้เอาละครับเต้ย เต้ยสุภัทรชัยฝักเครือครับ นี่แหละครับตำแหน่งหนึ่งสองสามติดมาแล้วครับปิยณัฐเกิดสิรินะครับ แผงเบอร์หน้าหลุดออกไปเลยแต่ว่าความใจสู้
หนึ่งสองสามเอาละเท่เอาละเท่
ของ ความใจสู้ของมังกรนครสวรรค์ครับไม่ยอมครับติดเข้ามาแล้วตัดลายครับมีตัดลายเพื่อเพิ่มความเร็วอีกนิดนึงสำหรับปิยณัฐเกิดสิริ
มีโอกาสที่จะขึ้นด้วยนะครับสำหรับปิยณัฐเกิดสิรินะครับเจ้ากั๊กมังกรลาดยาวจากนครสวรรค์ครับมาตอนนี้ซอยคินเนอร์ให้การสนับสนุนด้วยนะครับสำหรับเจ้ากั๊กปิยณัฐเกิดสิริ
ทำให้สกิด เสียบไปแล้วเรียบร้อยเสียบเข้าวงใน
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วด้วยขึ้นมาเปล่า
ขึ้นหรือเปล่า ขึ้นหรือเปล่า
ขึ้นหรือเปล่าเขายังตั้งมาไม่ได้
เอาเรามาดูกันอีกทีครับเรามาดูว่าใครจะขึ้นหนึ่งก่อนกันปิยณัฐเกิดสิริขึ้นมาจนได
ขึ้นมาแล้วครับอยู่อันดับที่สามแล้ว
้ อ่าตัดขึ้นมาที่สามแล้วครับ
ขึ้นมาอยู่อันดับต่อแล้วครับเจ้ากั๊กปีนัทเกิดสิริเป้าหมายต่อไปเจ้าเต้เป้าหมายต่อไปเจ้าเต้แล้วล่ะของเจ้ากั๊กนะครับไล่เจ้าเต้อยู่
ขึ้นมาที่สองครับขึ้นมาที่สอง เรามาดูนะครับ ความมานะนะครับความมานะของเจ้ากั๊กนะครับปิยณัฐเกิดสิรินี่โอ้โห ถึงแม้ว่าความแกร่งของ เต้ยสุภาชัยฝักเครือนะครับจะมีเยอะแต่ว่าในเรื่องของความเร็วตอนนี้เราต้องบอกว่าเวลา
โอ้โห
เรามาดู
วันนี้ต้องบอกนะครับว่าเจ้ากั๊กนั้นสู้ยิบตาเลยนะครับส่วนเจ้าเต้นะครับสุภัทรชัยผักเครือนั้นทีมงานช่างเอ็ดนั้นหนีนะครับหนีสุดชีวิตครับวันนี้เจ้ากั๊กขี่ได้เดือดจริงๆครับสำหรับมังกรนครสวรรค์นะครับ
เรามา เรามาดูเวลาของปิยณัฐเกิดสิริในเวลาของการ qualify สี่สองจุดหนึ่งเจ็ดสี่ นะครับส่วนเต้ยพัชรไฟผักเครือนั้น สี่สองจุดแปดสามหก นะครับในช่วงเวลาของการ qualify ติดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับสำหรับตอนนี้เจ้ากั๊กปิยณัฐเกิดสิริ เอาแล้วครับกองเชียร์ในสนาม ผ่านไปแล้วสิบแปดนาทีครับเหลือสองนาทีกับอีกสองรอบ ปิยณัฐเกิดสิรินะครับเต้ยก็ดูเหมือนว่ายังรักษาความเร็วสม่ำเสมอนะครับแต่ว่าในขณะที่ กั๊กนะครับความเร็วเพิ่มขึ้นมา
เข้าแล้วครับติดเข้ามาแล้วครับติดเข้ามาแล้วครับหมายเลขสี่เริ่มจะติดเข้ามาชิดเข้ามาครับอันดับหนึ่งและอันดับสองชิดเข้ามาแล้วครับดูครับเจ้าเต้ยครับจะหนีเจ้ากั๊กได้หรือเปล่า
เกมการแข่งขันยังดำเนินต่อนะครับในขณะนี้ เราต้องวาง
ตีคู่มาแล้วตีคู่มาแล้วครับตีคู่มาแล้วด้วย
ตีคู่ขึ้นมาครับเอาแล้ว
ขึ้นมาแล้วอย่ามา
ขึ้นมาตีคู่
อย่ามาขึ้นมาแล้วครับ
คู่ตัดหน้ามานิดนึงครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ว่านอกในใครจะเข้ากักกักโอ้ขึ้นมาโดนกันเข้าไปอีกนิดนึงครับโอ้โห โอ้โหผมคิดแล้วว่าวงในกับวงนอกเรามาดูตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ เรามาดูที่โค้งนี้ เลือกที่ออกนอกครับสำหรับกั๊กปิยนัท
ต้องดูนะเจ้ากักปีนัทเกิดสิริเฮียหังว่ายังไงสิงหังโมดิฟายาน้ำระดมพลว่าอย่างไรเลยสานี่ไทยยนช้างฟาร์มสำหรับเจ้ากักปีนัทเกิดสิริ
โอ้โหต้องบอกว่าความมานะของเจ้ากั๊กปิยนัทเกิดสิริตอนนี้ระยะห่างทิ้งออกไปเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเจ้ากั๊ก เหมือนพยายามไล่ให้ได้ครับเอาครับเอาใหม่ครับตีอินเตอร์ตีอินเตอร์ลาดบัวหลวงบอกเฮ้ยเร็วๆไอ้หลานไอ้หลานเขาบอกไอ้หลาน
เอาอีกแล้วอีกรอบหนึ่งแล้วครับอีกรอบที่เสียวอีกแล้วโอ้โหหนึ่งสามสองหนีไกลแล้ว
โอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้เอาละครับในตำแหน่งที่สามนะครับสำหรับจักริดตามมาเรื่อยๆครับ นวดไปเรื่อยๆนวดไปเรื่อยๆ ปิยนัทเกิดสิรินวดไปเรื่อยครับเอาใหม่ครับ ต้องมาไล่ใหม่สำหรับปิยนัทเกิดสิริ นี่คือตำแหน่งหลังๆนะครับอภิชัยรุ่งเจริญหมายเลขสิบเอ็ดตอนนี้กล้องเรามาจับที่ปิยนัทเกิดสิริกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ติดอีกแล้วติดมาอีกแล้วครับมังกรนครสวรรค์เจ้ากันะครับไล่เทพบุตรชาวสวนหนึ่งสามสองติดเข้ามาอีกแล้วครับเจ้าเต้ยเอาเอาละครับมาเอาละครับขึ้นมาได้หลายเนี่ยขึ้นได้ไม่ได้มังกรนครสวรรค์สิงหังมอดิฟายยามาฮ่า
เอาละครับอีกสองรอบ
ติดต้นนกรอบด้วยหรือเปล่า
เหลืออีกสองรอบเท่านั้นเอง
อีกสองรอบนะครับเอาละสิเอาละสิ
อ่า
อย่าหมดนะครับเจ้าเต้ยอย่าหมดนะครับวันนี้กักมาเต็มที่ครับมาเต็มถังมาแบบล้นๆเลย
เรามาดูนะครับว่าสองรอบกักจะทำอะไรเต้ยได้หรือเปล่านะครับกองเชียร์ชาวสวนศิลวัฒน์ปราบไพลินนะครับ โอ้โหแต่ว่าสอทอจำหลัดเนี่ย โอ้ยเสียจังหวะไปหน่อยนึงครับสำหรับเต้ยมีเสียจังหวะครับมีเสียจังหวะเอาละครับเล็กน้อยเล็กน้อยบางทีการรีบเกินไปมันก็ทำให้เสียได้
ติดรถนอกรอบด้วย เจ้าเต้ยติดรถนอกรอบเอาละครับเจ้าคักติดเข้ามาติดรถนอกรอบอ่าหนึ่งอันดับหนึ่งอันดับสองครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านจับตาดูครับหนึ่งสามสองไล่ไปแล้วเตะขึ้นไปอีกแล้วขึ้นมาได้หรือไม่ได้อ่า อ้าวเกือบครับเกือบครับติดรถนอกรอบ นิดเดียวครับนิดเดียวนิดเดียวรอบสุดท้า
รอบ รอบสุดท้าย last lap แล้วนะครับ
ย
last lap เราจะมาดูตรงนี้ครับจะเอาได้หรือเปล่าสำหรับปีนัทเกิดสิริปีนัทเกิดสิริติดได้ได้แค่ติดครับได้แค่ติด ได้แค่ติดขึ้นมาครับเอาละกดกดวงในเรามาดูว่าจะกดวงในหรือเปล่า ก็ยังอยู่วงนอกครับ เตยก็ไม่ยอมเหมือนกันครับอีกครึ่งรอบสนามครับเอาละทำความเร็วตรงนี้ล่ะทำความเร็วตรงนี้ล่ะ ทำความเร็วตรงนี้
เอาแล้วดิอันดับหนึ่ง
เอาไหมโอ้ยตีมาแล้วตีคู่แล้ว
อันดับหนึ่งอันดับสองเอาละครับกองเชียร์กองเชียร์นี่ระหว่างสี่กับหนึ่งสามสองอีกหนึ่งรอบอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้นเอาละครับทางตรงทางตรงขึ้นมาใครเดินก่อนมาเจ้าเต้ยเจ้าเต้ยเจ้ากักไม่ทันแล้วไม่ทันครับ
เต้ยสุวัสดิ์ชัยผักเครือเขาที่หนึ่งครับ
โอ้โห เสียงปรบมือรอบสนามเลยนะครับสุดยอดทีมงานยามาฮ่า
เกียรตินัทเกิดเรียนที่สองครับจากกิจศรีไพศาลที่สามโอ้ที่สี่ไม่ได้มองนะครับที่สี่น่าจะเป็นชัยยันลมพันธ์นะครับและที่ห้าอ๋อเป็นหมายเลขสิบเจ็ดแสงกฤษดาจำรูนจารีเดี๋ยวผลอย่างเป็นทางการนะครับให้ฝ่ายเช็ครอบนะครับตรวจเช็คให้อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วจะส่งผลมาที่โฆษกนะครับในช่วงของพิธีมอบรางวัลนะครับตอนนี้เราไปพบกับผู้ทำรายการแล้วกลับมาพบกับการแข่งขัน เอฟ เอ็ม เอส ซี ดี Thailand Supercross สองพันยี่สิบ ในช่วงของพิธีมอบรางวัลนะครับครู่เดียวครับ